ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่องเจเจค่ะวันนี้กับเกม Black Clover ตูตูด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 ูเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่ามีคนเห็นหรือยัง แต่ว่าก็น่าจะเห็นแล้วแหละ มันผ่านมาประมาณ 2-3 วันแล้วนะอันนี้วันที่ 6 ใช่ไหมเออ วันนี้ก็เท่าไหร่ เฮ้ย ใช่เหรอ 10ดิ เออ มันเข้ามาวันที่ 10 นะฮะ ก็เป็นในส่วนของไลอาสามตาเนาะ ซึ่งถ้าคนตาม community แบ็กกลุ่ม Black Clover อยู่ก็จะเห็นว่าแบบ เออ มันก็มีคนพูดถึงนะคะไลอาแต่สิ่งที่พูดถึงมากกว่าไลอานั่นจะเป็นในเรื่องของการ์ดจักรพรรดิเวทมนต์เนาะศักดิ์ศรีแห่งจักรพรรดิเวทมนต์นั่นเองนะ ซึ่งน่าจะเป็นที่พูดถึงค่อนข้างฮือฮาเพราะว่ามันแรงแบบแรงเร็วทะลุนรกสุดๆเลยนะคะแบบว่า Fast and Furious สุดๆเลยนะ ส่วนไลอาเนาะก็น่าจะมีคนเห็น skill อยู่แล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดเล็กๆน้อยๆละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงว่าแบบวิเคราะห์ทำไม ไลอาเอ้ยวิเคราะห์การเข้ามาของไลอากับจักรพรรดิเวทมนต์ดีกว่า meta เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้างเนาะแล้วก็ พูดถึงภาพรวมละกันเนาะสำหรับตัวที่เข้ามาใหม่ ซึ่งจริงๆเจก็ไม่ได้จะมาเปิดกาชาให้ดูนะ แค่จะมาพูดถึงเฉยๆเพราะว่าพักก่อนนะคะกลางเดือนแล้วเนาะ <laughs> พักก่อนนะให้พอได้หายใจหายคอบ้างนะคะเดี๋ยวหลายๆเกมมันรายล้อมเข้ามานะเดี๋ยวจะไม่ไหวเอาเนี่ยนะอ่ะก็เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะกดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไป ดูกันเลย มาทุกคนมาพูดถึงเรื่องการเข้ามาของไลอาสามตากันก่อนดีกว่าเนาะซึ่งต้องบอกว่าไลอา Third Eye ความไม่จริงใจตัวนี้เนี่ยคือเขา เป็นเข้ามาในเซิร์ฟ global ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเกาหลีที่เรียกว่าเป็นเซิร์ฟแม่หรือเปล่านะ ที่เป็นเซิร์ฟดั้งเดิมของเรานะคะคือปกติเนี่ยมันจะเข้าเซิร์ฟแบบตัวเกาหลีใช่ไหมหรือว่าตัวญี่ปุ่นก่อนแต่ว่าตัวไลอา Third Eye เนี่ยมันเข้าเซิร์ฟ global ก่อนนะคะซึ่งมันไม่ใช่ตัวแรกนะที่ทำแบบนี้นะแปลว่าหมายความว่าแบบในอนาคตเนาะตัว global อาจจะเป็น main หลักหรือเปล่านะคะที่แบบนำตัวละครเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวตัวละครแบบเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟเกาหลีอะไรเงี้ยอาจจะตามมาเข้าทีหลังหรือเปล่าเหมือนตอนที่เราเคยรอ meta กันก่อนหน้านี้นะซึ่งไลอานะคะด้วยความที่มันไม่เคยเข้าเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีมาก่อนเนาะมันก็เลยจะมีความแบบว่าวิเคราะห์ meta ยากๆนิดนึงเนาะเพราะว่ามันไม่เคยผ่านเข้ามา แต่ skill ก็พอดูออกอยู่นะคะคือเขาเข้ามาในสาย Attacker ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้สาย Attacker มีค่อนข้างเยอะเรียกได้ว่า ตำแหน่งแทบจะทับแทบจะแบบใส่ Attacker ทั้งทีมอยู่แล้วนะคะเพราะว่า Attacker เข้ามารัวๆแล้วก็อย่างจูเลียที่การ์ดเข้ามาเขาก็เป็น Attacker หรืออย่างไอตัวน้องแอสตาเนี่ยก็เป็น Attacker นะเรียกได้ว่าคือ Attacker มันค่อนข้างล้นไงจังหวะนี้ เดี๋ยวเราดู skill ก่อนเนาะก็ คร่าวๆคือมีการแบบว่าเมื่อโจมตีติด cri ทำการโจมตีเพิ่มเติมเนาะคัดลอก buff ของศัตรูอะไรประมาณนั้นให้ผลยืดเวลาโต้กลับก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรง ถ้าตีติด cri ได้ก็ค่อนข้างที่จะแรงเนาะแล้วก็มีในส่วนของการแบบว่าจุดไฮไลท์ของเขาเนาะในส่วนของการ Copy buff อะไรเงี้ยคัดลอก buff ก็ยังมาอยู่นะฮะ skill นี้ skill 2คือเป็น skill หมู่นะฮะโจมตี cri เมื่อโจมตี cri เนาะทำการโจมตีเพิ่มเติมก็นั่นแหละเน้น cri นะคะยิ่งติด cri บ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของเมื่อทำการโจมตีเพิ่มเติมเนาะก็คือต้องติด cri ก่อนถึงจะมา skill 2ได้จะมีในส่วนของการสร้างความเสียหายเนาะอัศนีพิฆาตนะฮะซึ่งเป็นความเสียหายเท่ากับ 20% ของพลังโจมตีเนาะแล้วก็สามารถทับซ้อนกันได้ประมาณ 3 ครั้งอะไรประมาณนั้น หมู่ด้วยนะประเด็นและ skill พิเศษเนาะก็เป็น skill เดี่ยวความโกรธเกรี้ยวของเอลนะคะเมื่อโจมตีติด cri เหมือนเดิมเนาะทำการโจมตีพิเศษทำการโจมตีเพิ่มเติมนะ แล้วก็มีให้ผลเอฟเฟกต์พิเศษกับศัตรูตามคลาสของคู่จอมเวทคู่หูเนาะ Defender ได้โจมตีพร้อมล้างอมตะ Attacker ได้โจมตีพร้อมล้าง barrier เนาะ Support ให้ผลลดความคล่องตัว 50% กับศัตรู Debuffer ให้ผลลด SP เนาะก็ ค่อนข้าง buff เพื่อนได้ดีอยู่แต่แค่ ไม่ค่อยเห็นคนใช้หรือเปล่าเจไม่แน่ใจเพราะว่าเจเข้าไปเช็คใน arena มันอาจจะเหมาะกับเอาไปเล่นแบบ PVE หรือเปล่า PVP เจยังไม่ค่อยเห็นนะซึ่งเจก็มองว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดในว่าสาย PVP เองเนาะในส่วนของแบบว่าตัวละครที่มีอยู่แล้วอย่างแอตโตแอตตาอะไรเงี้ยมันก็ทำหน้าที่ของมันได้ค่อนข้างดีเนาะหรือว่าแบบ ทีมแบบโนองโนเอลอะไรเงี้ยมันก็ ไม่รู้ดิถ้าจะใส่แอตตามันก็ได้อยู่นะและถัดมาเนาะอีกอันนึงที่เข้ามาจริงๆก็คือจะเป็นการ์ดเนาะจูเลียสซึ่งการ์ดจูเลียสจริงๆแล้วเคยเข้าเซิร์ฟญี่ปุ่นมาก่อนซึ่งก็เป็นที่ฮือฮาเป็น meta ไปสักพักเลยสำหรับการเข้ามาของในส่วนของการ์ดจักรพรรดิเนาะศักดิ์ศรีแห่งจักรพรรดิเวทมนต์นะคะซึ่งไอตัวเนี้ยคือเหตุผลที่มันฮอตฮิตมากๆเลยเพราะว่ามันมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้นนะคะเร็วแรงทะลุนรกอะไรประมาณนั้นเนาะ ใช้เวทมนต์เข้าถึงศัตรูอย่างรวดเร็วและระเบิดลูกแก้วเวทมนต์ใส่สร้างความเสียหายนะมีโอกาส 50% เนาะให้ debuff หยุดเวลานะให้ buff เพิ่มความเร็วเนาะแล้วก็มี debuff สูญเสียความคล่องตัวมีโอกาส 60% ให้ debuff ลดความคล่องตัวอีกนะโอกาส 100% นะคะที่จะโจมตีพร้อมให้ผลเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 15% อันนี้คือการ์ดที่อัพเต็มนะจ๊ะถ้าไม่เต็มก็นะ50นะไล่ไปจนถึง100ประมาณนั้นซึ่ง 15% ต่อความเร็ว10หน่วยแสดงว่าถ้ามันยิ่งเร็วแค่ไหนเร็วเท่าไหร่มันจะยิ่งแรงมากเท่านั้นนะก็คือเป็น meta ความเร็ว meta speed ซึ่งจริงๆขออนุญาตสลับไปให้ดูในส่วนของ เซิร์ฟญี่ปุ่นอันนี้เป็น เซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะคือให้ดูหน้าในส่วนของ season เนาะ season winner นะคะหลังจากที่จูเลียสแบบว่าเขามีการ์ดพิเศษเข้ามา ก็เป็นที่นิยมนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะแต่จริงๆมันเทียบกันไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าอย่าลืมว่าเซิร์ฟไทยมันมีตัวละครที่เซิร์ฟญี่ปุ่นไม่มีรวมถึงค่าพลังเรานะคะ เหมือนพวก status ข้างในไส้ในเราค่อนข้างโหดกว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นดังนั้นมันเลยจะไม่เหมือนกันขนาดนั้นแต่จะให้ดูคร่าวๆว่า ตอนที่จูเลียสอะ ที่มีการ์ดใหม่เข้ามาเขาจัดทีมประมาณไหนก็คือจะมีโนเอลเนาะซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็น meta ที่แบบโนเอลแบบว่าโอ้โหฟินเฟอร์นะคะโนเอลโนหนึ่ง number one number two number ตึงนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นแบบเซตโนเอลเนาะแล้วก็จะเป็นไอ้นี่ แมกนาที่จะเป็นตีติด stun เนาะแล้วก็เรียกได้ว่าเขาเรียกอะไร one hit one kill อะไรประมาณนั้นแล้วก็จูเลียสเนี่ยยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่ง one hit one kill one kill มากขึ้นเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี่เองเนี่ยวิลเลียมเองก็เรียกได้ว่า ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะวิลเลียมตั้งแต่แบบ Black Divider เข้ามาวิลเลียมก็ยิ่งได้ถูกกลับมาใช้เนาะแต่ให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่าเนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนที่การ์ดใหม่เข้ามามันก็กลับมาเป็น meta เหมือนกันตอนนี้จะเห็นได้ว่าอันดับลีกเริ่มต้นเนาะก็มีการนำเอาจูเลียสมาใช้นะกลับมาใช้ อันนี้ใช้กับ Black Divider เนาะแล้วก็มีโนเอลคู่กันก็คนละสีพอดีเลยนะฮะ แล้วก็ใช้ชาร์ลอตเนาะหรือว่า มีเจ้าไหนเจ๋งๆอีก แต่ทีมนี้ก็ดูฮอตฮิตที่สุดอะไอทีมเนี้ย ทีมทองโนเอลแล้วก็ แบ็กแอสตาแบ็กดิไวเดอร์แล้วก็วิลเลียมแล้วก็ชาร์ลอตเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ OP สุดอันนี้ก็มีคนใช้เป็นในส่วนของเจ้าที่ใช้คู่กับในส่วนของยูโนะเนาะ ก็คนละสีนะแต่ว่าเท่าที่ดูไม่ค่อยเห็น ในส่วนของไอ้นี่หรือเปล่าไลอาหรือเปล่า เพราะว่ามันด้วยความที่อย่างที่บอกเนาะว่าตำแหน่งของ Attacker อะมันค่อนข้างที่จะ full ประมาณหนึ่งแล้วคืออย่าง Asta เนี่ยไอ้ Black Divider อะมันค่อนข้าง OP พอสมควรอะคือ ถ้าจะเอา Black Asta ออกมาใส่ตัวนั้นแน่นอนว่าไม่คุ้มยังไงก็ต้องมี Black Asta อยู่ในทีมใช่ไหม อยู่ที่ว่าจะใส่ Black Asta คู่กับ Attacker ตัวไหนแหละก็บางคนก็จะใส่ยูโนะเนาะ เนี่ย ก็ไม่ค่อยถ้าเป็นตำแหน่ง Attacker ด้วยกันถ้าจะมาทับลายตำแหน่ง Attacker เห็นมีแค่ยูโนะนะที่ใส่คู่กันแล้วก็มีจูเลียสเนี่ยอันนี้คือแบบทีมแบบว่าโอ้โหแทงทีตับพุนนะฮะไส้ทะลุเลยนะทีมนี้คือ Attacker 3 ตำแหน่งนะฮะคือกะแบบว่าถ้าปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือกะแบบว่าเล่นทีแล้วปิดเกมไปเลยจบๆนะนี่ Attacker 3 ตำแหน่งอะไรประมาณนั้นส่วนในลีกระดับสูงนั้นก็ อ่ะ มีทีมนี้เนาะไม่ใช้แบ็กแอสซ่าก็คือ ใช้จูเลียสลุยเลย ความเร็วน่าจะ speed น่าจะแบบว่าสุดๆอยู่นะเนี่ยคนเนี้ย อันนี้ก็ตำแหน่ง Attacker ตำแหน่งเดียวไปเลยใช้จูเลียสบึ้มทีเดียวนะฮะ อันนี้ตำแหน่ง Attacker 2 ตำแหน่งเนาะ Back a t a Back Divider นั่นแหละนะ กับจูเลียสเนาะ มาทุกคนเราเจอละ เราเจอเป้าหมายของเราละ number one number ตึงนะคะ Muffin Cake นะคะ ลองท้าทายดูนะว่าจะเป็นแนวไหนนะจ๊ะ มาเขาน่าจะใส่การ์ด จริงๆแล้วอะจูเลียสที่เป็นการ์ด 5 ดาวที่เป็นการ์ดแบบ part 2อะ มันน่ากลัวมากเลยนะเว้ย เออ ถ้าเล่นไม่ดีอาจจะโดนแทงตายได้นะ แล้วมันมีแบบว่า extra turn ด้วยไงประเด็น ไหนดูซิเขาก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรือเปล่า เออ ใช้ skill 2ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ไปกลางอาณาเขตไปก่อนเนาะ แล้วก็ เพิ่มไอ้นี่ให้ทีม โต้กลับนะฮะ ฝั่งตรงข้ามน่าจะกลางเกาะ ชึบ จริงๆเนี่ยคือแบบ โอ้โห เขาเรียกอะไร เจ๊คนนี้คืออยู่ยงคงกระพันมาก อ๋อ แล้วก็จริงๆแล้วอาจจะบอกทุกคนว่า จักรพรรดิในเซิร์ฟญี่ปุ่นน่ะไม่ได้เป็นไอ้นี่แล้วนะ จักรพรรดิเซิร์ฟญี่ปุ่นไม่ได้เป็นตัว limited แล้วนะ ไม่ต้องรอตู้ limited แล้ว เพราะว่าจับโยกนะคะ มาใส่ในตู้ปกติแหละ อันนี้เรา ล้าง buff อ๋อ เราตีธรรมดาไปก่อนได้ไหม เราตีธรรมดาไปก่อนไป โอ้ย มาเตรียม จิ้ว แรงแรงแรงอยู่ โดนผลโต้กลับไป เออ อันนี้ skill อะไรนะลืมเพิ่มเสียงที่ทำได้ของกันนะ เอานี้ก่อนละกัน โดนยั่วยุไปจะได้ไม่ต้องตีคนอื่นนะจ๊ะ เพิ่ม buff attacker ไป buff ให้จูเลียสเหมือนกัน โอ้ย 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 เออ เราตีธรรมดาไปก่อน จริงๆจะ skill 2ก็ได้แต่ว่ายังก่อนแล้วกัน buff มาก่อน โดน เอ้ย อือหือ ประสานต่อ อือหือ โอติด stun อีก โอ้ย ปั่นมาจังหวะนี้ เสีย turn เลย เสีย turn เลยลูกพี่ หรือเอาชาลอตมันก่อนดีวะ อุ้ย อือหือ เอาอีกแล้ว อือหือ ตีแอตตากูอีกแล้ว อือหือ โอ้ย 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 ไป ตีไปก่อน อัตตาเราจะได้เล่นยังเอ่ย กี่โมงได้เล่นกี่โมง โดนนี่ เจ็บเจ็บเลยเจ็บเลยยังไง บัฟอีก อัตตาเราเข้ายังเพื่อน ยังไม่เข้าอีกเหรอเพื่อน เออ ปาดนะทุบไป อ่ะ อุ้ยเจ็บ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 ไม่ยอมแพ้แล้วจ้าติดไม่ยอมแพ้แล้วจ้า อุ้ยเจ็บอยู่นะ มามันตายไปรอบนึงละมันต้องตายได้อีกรอบหนึ่งวะ <laughs> ลาก่อนเพื่อน ปาด ปาดต่อ เฮ้ย ปาดต่อ ฮึบ Black Divider ยังไงก็ OP ว่ะเพื่อน ก็ แรงต้องบอกว่า จักรพรรดิแรงมากดู ก็ ถ้าจริงๆ Black Divider เราไม่ติดไอ้ skill พิเศษมันก็คงน่าจะตายเหมือนกันนะเราอะเพราะจูเลียตก็โหดร้ายอยู่พอสมควรนะแล้วก็แบ็กแอตตาเขาจริงๆเนี่ยถ้าแบบเล่นไม่ดีเล่นไปโดนมันบ่อยๆแล้วมันติด Black Magic เข้ามาฟาดเราปั่นทีนึงนี้ก็น่าจะเจ็บเนาะใส่คู่กับเจเมเร ได้อยู่นะแต่ว่า ก็ไม่รู้อะเรายังไม่ได้เจอคนที่แบบว่า เป็นจูเลียตแสบๆ number one number ตึงขนาดนั้นนะถ้าโดน number one number ตึงเราอาจจะแตกก็เป็นได้นะก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันมาอัปเดตเนาะเผื่อใครแบบว่าไม่ได้ตามแล้วสำหรับเกมนี้ก็จริงๆมันมีตัวละครเข้ามาใหม่นะฮะเป็นในส่วนของไรอา3ตาเนาะแล้วก็มีการ์ด skill จูเลียตนะฮะที่เป็นแบบว่าการ์ดแบบ เขาเรียกอะไรจะพูดว่า part 2ก็ มันคือการ์ดแบบตัวที่2ของจูเลียตอะไรเงี้ยที่มันยิ่งเร็วยิ่งแรงนะฮะประมาณนั้นนะมาอัปเดตให้กันฟังนะอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่หมื่นมือ เจออาย